ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ กลับมาอีกครั้งนะก็กับการรีวิวตัวละครนะครับผมแต่ในวันนี้เราไม่ได้มารีวิวเป็นตัวของทูตสวรรค์กูยงนะครับแต่เป็นการ์ดที่มาด้วยกันกับ ทูตสวรรค์กูยงนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นเดวิลซินนะครับซึ่งเดวิลซินเนี่ยผมได้มาจากอีเวนต์ก่อนหน้านี้ละตั้งนานแล้วแต่ผมยังไม่ได้อัพ skill นะครับให้มันเต็มสามสิบ ก็เห็นว่าเอออีเวนต์นี้มาก็อยากจะลองเล่นดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าตั้งแต่ได้มายังไม่เคยได้เล่นเลยนะครับก็ เราไปพูดถึงเรื่อง skill กันก่อนดีกว่านะครับ skill แรกนะครับเมื่อตก landmark ของตัวเองนะครับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะจ่าย marble เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า ก่อสร้างพื้นฐานนะครับแล้วก็เรียกฝ่ายตรงข้ามมานะครับผมถ้า เอ่อตกแล้วไม่ออกก็จะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะออกนะครับผม แล้วก็ skill ที่สองนะครับเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองนะครับก็จะได้ เอ่อรับเงินค่าก่อสร้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น combo ที่ค่อนข้างโอเคเลย ส่วน skill ที่สองนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของ ตัวเองนะครับผมจะเพิ่มค่าผ่านทางสองเท่าแล้วก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการภายในแถวนะครับผมแล้วก็เมื่ออยู่บน landmark ของตัวเองนะครับจะ เอ่อมีโอกาส ห้าสิบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจับฝ่ายตรงตรงข้ามนะครับที่ผ่าน นะครับผม ซึ่งจี้ที่ผมจะเอาไปเล่นในวันนี้ จะเป็นเอ่อเซต จี้นี้นะครับผมจะมี หมวกไทเทเนียมนะครับผมมีแลนยานอวกาศนะครับผมมีไพ่ทาโร่นะครับไว้เลือก เอ่อเวลาเจอฝั่งตรงข้ามนะจะได้เลือกว่าเราจะใช้ skill ไหนนะครับแล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้เลยจะเป็นปืนหมัดสวิสนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เอ่อหลายคนเขาจะใช้เป็น รองเท้าโล่นะครับมันก็เลยจะมีเกราะเราต้องตัดเกราะเขาก่อนแล้วก็จะได้ถึงถึงจะได้เรียกเขาได้นะครับผมโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าซึ่งแผนที่ในผมจะเล่นในวันนี้นะครับจะเป็นแผนที่อารีนานะครับผม ที่เลือกแผนที่นี้เพราะว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกับตัว meta นะครับพวกดาร์คเคที่ไม่เอ่อไม่ก็ตัวใหม่นะครับที่เป็น อ่าทูตสวรรค์กูยงนะครับอ่ะโอเคตาแรกเราไม่ได้เจอนะครับ ไม่เป็นไร เราเจอเป็นไวท์ลูน่านะครับจี้ไม่ได้โหดมากนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน ขอได้ถอยก่อนนะ อืม เรารีบจบดีกว่าเนาะ จะได้ไปลองเล่นตาต่อไป โอเค เรา ด้านหลังไปเลยฮะ ปึ๊บ ดักหน้าคนนิดนึง โอเค แบรนด์ไม่ออกนะอือหือ อือหือ เหมือนเดิมฮะ แลนยานอวกาศนะฮะ ไม่ค่อยออกนะครับ ต้องรอ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถึงจะออก โอ้โห ไม่ไหว โอเค เรา สิบสองไปครับ ต้องออกแล้วจังหวะเนี้ย ปึ๊บ เราก็ โอ้โห ในแถวไม่ออกนะครับ อ่ะ สิบสองไปอีกรอบนึง อือหือ เนี่ยฮะ ออกยากออกเย็นเหลือเกิน ห้า โอ้โห ออกหกอีก โอ้โห อืม ทำอะไรดีเอ่ย เราไปไหนดี อืม เขาจะเล่นวิกนะฮะ เรา เรา โอเค ดับเบิลสิบสอง เดี๋ยวเราไปที่ดิ่งของเราก่อนฮะ ปึ๊บ เรียกไหม ไม่เรียกนะครับ อีกรอบครับ ไม่ออกนะฮะ เอ่อ ถอยหลังไปสิบสองก่อน อืม โอเค แล้วก็ไปที่ดิ่งของตัวเองฮะ โอเค เรียกแล้วครับ โอ้โห ไม่ออกอีก โอ้โห เก้า โอเค เดี๋ยวเราเลือกไปดักหน้าเขาดีกว่าเนาะ เอ่อ ถ้าเผื่อไม่เรียกนะครับ อืม อือหือ อ่ะ ออกมาละ แตก เรียบร้อยนะฮะ โอ้โห ไม่ยอมนะครับ เขาไม่ยอมนะ โอ้โห อ่ะ อ่ะ ให้นิดนึงแล้วกัน อือหือ เฮ้ย ดับเบิลรัวๆเลย ใช้เต่าเหมือนกันนะเฮ้ย อือหือ โอเค เข้าคุกไป เออเดี๋ยวเราไป สิบสองแล้วกันนะ โอ้โห ออกอะไรเนี่ย โอเค แปลนออกก็ยังโอเค เอ่อ เดี๋ยวเราไปที่เมืองของตัวเองนะครับ ปึ๊บ ไม่เรียกนะ เรียบร้อยครับ แตก ไม่เหลือฮะ โอเคครับ จบแล้วครับตาแรก เดี๋ยวเราไปดูกันตาที่สองนะครับ ลุ้นว่าให้เจอดาร์คเคธี่นะ อยากลุ้น skill อยู่เหมือนกันนะครับว่า จะใช้ดักทางดาร์คเคธี่ได้หรือเปล่าไม่นะ อืม อ่ะ รีบจบเหมือนเดิมฮะ อืม อันนี้ก็เป็นสายลมเนาะ เราดักไว้ก่อน ปึ๊บ อืม ด้านหน้าแล้วกันนะ โอเค หก ในเบิร์น เออ มันก็ต้องเบิร์นอยู่แล้วเนาะ ตาแรก โอเค แปนออก สิบสอง ได้ไหม โอ้โห อะไรเนี่ย มา โอ้โห สบายฮะ ตอนนี้ ผมเพิ่งเห็นจี้นะ ตัวนี้ถ้าจะเล่นนะครับ ผมเน้นให้เล่นเป็นเน้นเรียกกับเน้นดักนะครับ แล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็ทอยผลักเขานิดนึงนะฮะ จะได้ตัดลงตัดตัดโล่อะไรได้ โอเค เรา ถอยหลังไป สิบสอง มาไหม โอเค เรียบร้อย แล้วก็ เพิ่มไปอีก แล้วก็ ย้ำที่เดิมฮะ ย้ำอยู่นั่นแหละ เรา สิบสอง ถอยหลังไปอีกรอบนึง โอเค เก้าก็โอเค ยอมเถิด อืม กู้อีกแล้วนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวนี้ ใจถึงกันจริงๆนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เขาต้องกระโดดกลับเมืองมาเนี่ย เรา เอาไงดี